ถนนสมเด็จพระเจ้าตากสินนะครับ สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ผมอยู่สถานีรถไฟวงเวียนใหญ่นะเดี๋ยวก็กำลังจะเดินทางไป มหาชัยนะด้วยรถไฟนะครับโอ้อยากนั่งรถไฟมากเลยแต่ไม่รู้จะไปไหนนะครับเอาใกล้ๆนี่ก่อนละกันนะครับ เท่าที่ดูรอบต่อไปเนี่ยตอนนี้มัน10:02 น.นะรอบต่อไปจะมี 10:40 นะครับ เดี๋ยวผมไปจองตั๋วรถไฟก่อน รอบต่อไปคือ 10:40 นะครับ เขาจะมีตู้ขายตั๋วด้วยนะ โอเคก็ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาขายตั๋วนะเพื่อนๆ ก็ยังไงดีผมเดินเล่นก่อนแล้วกันนะสถานีรถไฟสักรอบหนึ่งนะครับ ตรงนี้มีเขียนว่าจุดรวมพลด้วย ถ่ายรูปเล่นไปก่อนแล้วกันนะครับว่าตรงนี้มีกาแฟอินทนินด้วยนะฮะร้านกาแฟอะไรเงี้ยจะเยอะจริงๆก็จะมีอาหารขายด้วยนะครับแถวนี้ ตรงนี้มีห้องน้ำด้วยเพื่อนๆ3 บาทนะครับ อ๋อกาแฟอินทนิน เดี๋ยวลองเดินดูสักรอบหนึ่งก่อนนะครับ รอบรถนะเพื่อนๆสามารถดูในแอปได้นะครับของการรถไฟอ่ะจะบอกเวลา เหมือนอัปเดตกว่านะครับแต่ที่สถานีอ่ะเขาจะไม่มีเขียนไว้มันจะเหมือนว่าเป็นใบอ่ะแล้วก็ แปะอยู่ในบอร์ดแล้วบอร์ดเนี่ยมีกระจกด้วยอ่ะแล้วเมื่อกี้ผมถ่ายอ่ะมันไม่ชัดเลยอ่ะฮะ แต่ใน Google Map ก็มีบอกนะฮะเวลานะ โอ้โหรถ ตอนนี้ยังไม่มีรถไฟมาเทียบท่าด้วยนะครับ ก็โอเคนะเดินเที่ยวเดิน ชิวๆถ่ายรูปถ่ายคลิปไปก่อนแล้วกันนะครับ จริงๆก็ไม่ต้องกลัวหิวเลยนะตรงนี้ก็มีอาหารขายผมมาเคยมาแบบรอบเช้าวันนี้7 โมงอะไรอย่างเงี้ยฮะมีหมูปิ้งขายด้วยนะ ตรงเนี้ย ฝั่งตรงข้ามมีเซเว่นอีเลฟเว่นด้วยนะครับ ก็ค่อนข้างคลาสสิกนะไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่นะ มีเซเว่นด้วยรอดตายแล้ว มีอันนี้น่าจะส่วนใหญ่เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ ฝั่งนู้นก็มีเหมือนกันผมเคยมาซื้อหมูปิ้งอ่ะเดี๋ยวนะแต่ไม่แน่ใจว่า ตลาดอาจจะวายแล้วนะครับ ก็มีร้านมีโจ๊กด้วยมีร้านโจ๊กนะครับมีข้าวมันไก่นะครับ พิเศษ45 บาทเองเนี่ยมีหมูปิ้งหมูทอด หมูหม้อครับ เซเว่นใหญ่เลย ตรงนี้เหมือนจะสุดนะถ้าเพื่อนๆจะเดินต่อไปตลาดพลูต้องข้ามไปอีกฝั่งนะฮะทางซ้ายนะ เดี๋ยวผมเดินเล่นให้ดูแล้วกันนะเอาประมาณหนึ่งแล้วกันนะครับ ข้ามทางรถไฟมาก่อน ตรงนี้เขียนว่า ซอยริมทางรถไฟ1นะครับ ก็มีประมาณนี้ละของไม่ได้เยอะนะครับแต่เขามีอาหารสดขายด้วยพวกหมูสามชั้นนะครับเนื้อหมู มีข้าวเปล่าขายด้วยนะฮะ ก็ทั่วไปนะเหมือนตลาดเลยนะฮะ มีเสื้อผ้ามีข้าวมันไก่ขาย ก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวเดินกลับดีกว่า ก็เดินระวังมอเตอร์ไซค์ด้วยนะมอเตอร์ไซค์เยอะ เพราะจริงๆก็คือมันก็คือเป็นถนนนะเพื่อนๆ ครบครันจริงๆเลย ของเยอะของกินน่ะก็คืออยู่รอดอ่ะ อากาศเย็นนะฮะวันนี้ตอนเช้า มีชาตันหยงนะครับ มีกาแฟสด45 บาท มีเสื้อผ้าด้วย โอเคครับก็เดิน เที่ยวประมาณหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมเข้าห้องน้ำตรงนี้แล้วกัน ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับหวังว่าจะชอบคลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ